เทพยุทธสองโลกตอนที่54ทำไมถ้ำนี้เงียบจังเลยล่ะ เป็นไปได้หรือเปล่านะว่าพี่เหวยอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว อย่าเพิ่งกังวลไปพวกเราเข้าไปดูกันก่อน ที่นี่มันมืดมากเลยล่ะ ตามข้ามาก็พอ พี่ไบเดินช้าๆทีสิมันมืดมากนะข้ามองไม่เห็น ข้ากลัวนะข้าต้องใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ ในที่สุดเจ้าก็เผยตัวตนแล้วสินะ ท่านจะทำอะไรน่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ เครื่องรางติดตามข้าอย่างนั้นหรือ พี่ไปท่านกำลังพูดอะไรข้าแค่กลัวความมืดนะข้าแค่อยากจะเอายันเพลิงออกมาส่องเท่านั้น แต่ข้าเผลอหยิบผิดอันน่ะ เจ้าคิดว่าข้าอายุ3 ขวบหรือยังไงกัน ข้าไม่รู้พี่ไปข้าไม่รู้จริงๆ เจ้ายังคิดโกหกข้าอยู่ข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติตั้งแต่แรก เจ้าอยู่เพียงขั้นกลางของระดับกระดูกบริสุทธิ์ แต่เจ้าคงโชคดีมากสินะ ที่สามารถมาถึงที่นี่ได้อย่างปลอดภัย บอกมาว่าหลิวเหวยและคนอื่นๆอยู่ที่ไหน ช่วยข้าด้วย ทางเข้าถ้ำโดนระเบิดอย่างนั้นหรือ ทางออกถูกปิดสนิท นั่นมันเสียงอะไรกันน่ะ พวกค้างคาวกระหายเลือด ดูเหมือนว่านี่คือความตั้งใจของเจ้า เจ้าอยากตายกับข้าสินะ ไม่นะ ปล่อยข้าไป สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ไม่ให้พวกเจ้าสัญญากับข้าว่าจะปล่อยข้าไป ตราบใดที่ข้าช่วยพวกเจ้าไม่ให้อย่างนั้นหรอ ซูจุนช่างโง่เขลาจริงๆ นางเชื่อที่เราพูดด้วยเหรอ ฮ่าฮ่า เมื่อ2 ชั่วโมงก่อนหน้านี้คุกเข่าลงไป และตั้งใจฟังให้ดี พวกเจ้าคิดจะทำบ้าอะไรกันแน่ ถึงทำร้ายคนจากนิกายเดียวกัน จริงๆ แล้วข้าก็ไม่ได้โกรธพวกเจ้าเลย แต่ใครบอกให้เจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับไปอี้ฟานล่ะ ข้าคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้เจ้าจัดการกับเขา เจ้านี่มันชั่วช้ายิ่งนัก เจ้าคิดกลอุบายสกปรกแบบนี้ เราจะไม่มีวันปล่อยให้เจ้าได้ทำมันสำเร็จแน่ นั่นนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้า ข้าสามารถให้โอกาสเจ้าได้ ถ้าพวกเจ้าคนใดคิดริเริ่มที่จะช่วยข้าหลอกล่อไปอี้ฟาน ข้าจะช่วยให้คนคนนั้นรอดพ้นจากความตาย อย่ามาแตะตัวข้านะ ให้ตายเถอะแม้ว่าข้าจะต้องตายในวันนี้ข้าจะไม่มีวันทรยศพี่ชายของข้าแน่ ถ้าเจ้าอยากตายก่อนก็เชิญ อ้าวเหวยไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วเจ้าล่ะอยากตายเหมือนกันหรือเปล่า หากเจ้าคิดอยากจะฆ่าข้าหรือตัดหัวข้าก็เชิญเจ้าทำได้เลย ถูกต้อง ถ้าเจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าแล้วก็ลงมือทำได้เลย แล้วเจ้าก็ไม่กลัวความตายเหมือนกันอย่างนั้นหรอ ข้า น้องสาวซูฉุนตราบใดที่เจ้าเต็มใจล่อไปอี้ฟานมาที่นี่ เราไม่เพียงแต่จะปล่อยเจ้าไป แต่เราจะยังมอบสมุนไพรพิเศษให้กับเจ้าด้วย ดูสิ เจ้าก็ติดตามคนกลุ่มนี้มานานแล้ว และเจ้ายังคงไม่ได้สมุนไพรวิญญาณแม้แต่ชิ้นเดียวใช่ไหม พวกเขาคงคิดว่าเจ้าเป็นสหายจริง ๆ หรือเปล่า ข้า ในความเป็นจริงเจ้าไม่จำเป็นต้องคิดมากเลยนะ แค่ช่วยพวกเราก็พอ เพราะว่าไปอี้ฟาน หลิวเหวยและทุกคนจะต้องตายที่นี่เมื่อถึงเวลา และเจ้าจะได้กลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างปลอดภัย และต่อจากนี้ไปเจ้าก็จะเป็นคนของพวกเรา เจ้ารู้ไหมว่าข้าน่ะเป็นศิษย์ภายในนะ ตราบใดที่ข้าปกป้องเจ้าจะไม่มีใครกล้ารังแกเจ้า บัดซบสารเลวยิ่งนัก อย่าได้พยายามยั่วยุน้องสู่ นางน่ะไม่ใช่คนแบบนั้นอย่างแน่นอน ข้าควรทำยังไงดี เหมิงเอ๋อของข้าช่างเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากนะ เจ้าคิดแผนอันชาญฉลาดนี้ขึ้นมา ตอนนี้ใบอี้ฟานน่ะไร้ซึ่งปีกที่จะบินแล้วล่ะ เช่นนั้นข้าจะขอตัวออกไปก่อนหลีกเลี่ยงไม่ให้ใครสงสัยได้ และที่เหลือข้าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของท่านเอง ได้เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราและนั่งรอฟังข่าวดีได้เลย พลังโจมตีของค้างคาวกระหายเลือดนั้นไม่แข็งแกร่งมากนะ แต่ด้วยจำนวนที่มากเช่นนี้ แม้แต่ผู้ที่อยู่ในอาณาจักรไซฟู ตอนปลายก็จะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการจัดการกับพวกมัน แต่เจ้าต้องการที่จะสังหารข้าแบบนี้ เจ้าคิดง่ายเกินไปแล้วล่ะ จงตื่นขึ้น
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับ สงสารตัวละครผมผู้หญิงนะครับ จะเรียกว่ายังไงดี โดนหลอกนะครับ แล้วก็จิตใจอ่อนแอสุด ก็เลยมาทำร้ายพระเอกซะงั้น ถ้าเกิดว่ายอมสารภาพความจริงกับพระเอกก็คงจะรอดละ แต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ